นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมะ
ท่านผู้ฟังคะ ดิฉันนั้น ได้มีโอกาส รู้จักกับคุณจิตปราณีเกียรติกุลผู้ซึ่งมีจิตใจเป็นกุศลอย่างยิ่งท่านหนึ่งนะคะและก็ได้นำหนังสือตีสนิทกับความตายมามอบให้ ท่านบอกว่าเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาสาระดีมาก และก็อยากให้ออกอากาศ ดิฉันก็ตามใจท่านนะคะอ่านดูแล้วก็เห็นดีด้วย เป็นของท่านพระอาจารย์มานพอุปสโมค่ะ ก่อนอื่นมาฟังคำนำของผู้เขียนก่อนนะคะ อาตมาภาพขออนุโมทนาต่อสำนักพิมพ์ DMG ที่ได้จัดพิมพ์หนังสือตีสนิทกับความตาย ซึ่งเป็นการบรรยายถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนตาย ตายแล้วไปไหน เราจะเตรียมตัวอย่างไรในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อตายแล้วเราจะไปเกิดในภพภูมิใด และจะมีวิธีรู้ได้อย่างไร ในเมื่อทุกคนหนีไม่พ้นจากความตาย จึงไม่ควรหวาดกลัวกับความจริงข้อนี้ ทั้งคนโง่คนฉลาด ทั้งคนพาลและบัณฑิต เศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีมหาศาลพระราชาและพระมหากษัตริย์ ล้วนแต่ไปสู่จุดหมายปลายทางคือความตายด้วยกันทั้งหมด เมื่อเราจะตายจากโลกนี้ไป ตายอย่างไรแล้วไม่ไปสู่ทุคติ ตายอย่างไรจึงจะไปเกิดในสุคติ มีความสุข ดังนั้น การเตรียมตัวก่อนตาย มาทำความรู้จักมาเป็นมิตรและตีสนิทกับความตาย จะสามารถช่วยให้เราได้เรียกว่า ตายอย่างมีศิลปะ ตายด้วยความเข้าใจ เพราะเราห้ามความตายไม่ได้ เราก็ควรตายด้วยการเตรียมพร้อมและมีศิลปะ จึงขออนุโมทนาให้ท่านผู้อ่านทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านได้มีความรอบรู้ มีความเข้าใจ สามารถนำเอาหลักธรรมคำสอนการอบรมจิต ไปใช้แก้ไขวาระจิตครั้งสุดท้าย ตอนเราจะจากโลกนี้ไป จากจิตไม่ผ่องใสให้กลายเป็นผ่องใส แล้วไปสู่สุคติด้วยกันทั้งหมดทุกๆท่านเถิด นี่ก็คือ คำนำของผู้เขียนท่านพระอาจารย์มานพอุปสโมค่ะ บทที่ 1 การเตรียมตัวก่อนตาย ให้รางวัลแก่ชีวิตด้วยการเตรียมตัวก่อนตาย การเตรียมตัวก่อนตายฟังเรื่องแล้วน่าตกใจ เพราะเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากได้ยินกัน ทั้งๆที่เรารู้ว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่ในส่วนลึกๆเราก็ไม่อยากจะตาย เราไม่ต้องการจะตาย แต่ในความเป็นจริงนั้นหนีไม่พ้น ทุกคนจะต้องไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน คือต้องล้มตายจากไปในที่สุด ชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั้นได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอประมาณ คือได้ผ่านหน้าที่การงาน ผ่านเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการครองเรือน การประกอบอาชีพทำมาหากิน มาจนถึงปัจจุบันนี้ ชีวิตของเราก็ก้าวไปสู่วัยชรา ดังนั้นในช่วงชีวิตของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ เราจะให้รางวัลชีวิตของเราได้อย่างไรดี อาตมาอยากจะให้แนวความคิดสำหรับสาระแก่นสารของชีวิต จึงนำเรื่องนี้มาปรารภกันถึงการเตรียมตัวก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป เพราะเราทุกคนต้องตายกันหมด ไม่มีเหลือ ไม่ใช่มุ่งหมายเอาแต่เฉพาะท่านผู้สูงอายุเท่านั้น ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนโง่คนฉลาด ทั้งคนพาลและบัณฑิต ล้วนแต่ไปสู่จุดหมายปลายทางอันเดียวกัน คือความตาย ตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ทหราจะ มหันตา จะเยพลาเยจะบัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา แปลว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลและบัณฑิต ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตายด้วยกันทั้งหมดไม่มีเหลือ ล้วนมีความตายอยู่เบื้องหน้า การเตรียมตัวเตรียมใจ การกระทำทุกอย่างทุกชนิดในชีวิต บุคคลทุกคนจำต้องมีการเตรียมตัวก่อนเช่น ตอนเช้าเราจะออกจากบ้านเราก็ต้องเตรียมตัวก่อน ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำชำระร่างกายและรับประทานอาหาร แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ออกจากบ้านไปทำงาน ท่านทั้งหลายเคยทำงานมาแล้ว งานที่เตรียมตัวไม่พร้อมเป็นอย่างไร คิดว่าท่านทั้งหลายเข้าใจดี ถ้าเราจะมาถึงที่ทำงานโดยไม่มีเก้าอี้ ไม่มีอุปกรณ์ในสำนักงาน พัดลมก็ไม่ได้ติดตั้ง เครื่องปรับอากาศก็ไม่ทำงาน หากเป็นอย่างนี้ก็คงลำบาก ต้องเกิดการชุลมุนขึ้น จึงกล่าวว่างานทุกชนิดถ้าไม่มีการเตรียมตัวจะประสบพบความยุ่งยาก ความลำบาก ความขลุกขลัก การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยปราศจากการเตรียมตัวนั้น จะทำให้ได้รับความลำบาก ทุกข์ยาก ความเดือดร้อน ไม่ประสบความสำเร็จ ถึงจะประสบความสำเร็จก็คงต้องขลุกขลักเต็มที่ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ผู้มีอายุเกินกับ เรื่องของชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ การอุบัติขึ้นมาเป็นมนุษย์เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นาน อายุของคนเราในปัจจุบันนี้ ในยุคนี้โดยประมาณอายุ 75 ปี บุคคลใดมีอายุครบ 75 ปีชื่อว่ามีอายุครบ1กัป แต่ถ้าผู้ใดมีอายุเกิน 75 ปีขึ้นไป ต้องฉลองแล้ว เพราะว่ามีอายุเกินกัป พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ว่า ถ้าบุคคลใดเจริญอิทธิบาทภาวนา และมีความปรารถนาต้องการจะให้มีอายุเกิน1กัป ก็สามารถจะมีอายุเกิน1กัปได้ คือมีอายุเกิน อายุกัปของมนุษย์ในสมัยนั้นๆการนับอายุกัปและลักษณะของการตาย คำว่าหนึ่งกัปในที่นี้หมายถึงอายุกัปปะ คือชั่วอายุหนึ่งอายุหนึ่งในยุคที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้ ตอนนั้นเขานับอายุ100 ปีเป็นกำหนด และพอ100 ปีผ่านไป อายุของมนุษย์ก็สั้นไปอีก1 ปี ปัจจุบันนี้ 2,500 ปีผ่านไป ชีวิตของมนุษย์สั้นไป 25 ปี เราเลยเหลืออายุ 75 ปี หรืออาจจะไม่ถึงดีในปัจจุบันนี้ แต่บางท่านอาจจะมีอายุเกินขีดกำหนดไว้ ก็ถือว่าอายุเกินกัป บางท่านมีอายุไม่ครบ1กัป ก็มีไม่ทันถึง 75 ปีตายไปเสียก่อน บุคคลใดถ้าตายลงในขณะอายุครบ 75 ปีพอดี เขาเรียกว่าอายุตายเพราะสิ้นอายุ แต่ว่าบางครั้งคนเราตายด้วยอำนาจของกรรม กรรมที่สนับสนุนอุดหนุนนั้นหมด ท่านเรียกว่าตายเพราะสิ้นกรรม บางครั้งเหตุการณ์สองประการประจวบเหมาะพร้อมกันพอดี อายุก็หมด กรรมก็หมด เรียกว่าตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรม แต่ถ้าเรามามีอันเป็นไปก่อน อายุยังไม่หมด กรรมก็ยังไม่หมด อย่างนี้เป็นการตายด้วยอุปัจเฉทกะมรณะ แปลเป็นภาษาธรรมดาก็ว่า ตายด้วยอุบัติเหตุ คือยังไม่สมควรตายก็ตายเสียก่อน ฉะนั้น ไม่ว่าอายุน้อยหรืออายุมากก็ตายได้ แต่ท่านทั้งหลายโชคดีที่สามารถดำเนินชีวิตผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ สามารถใช้ชีวิตของเราจนครบ การวางจิต ทำใจเมื่อใกล้ตาย คราวนี้ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะให้รางวัลชีวิตอย่างไร และเราจะเตรียมตัวกันอย่างไร ก่อนที่เราจะล้มหายตายจากโลกนี้ไป เราจะวางจิตอย่างไร เราจะอบรมจิตอย่างไร และในขณะใกล้ตาย เราจะทำใจอย่างไร ในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาถือว่า ถ้าบุคคลเรายังไม่หมดกิเลส กิเลสยังมีอยู่ ตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่ แต่ถ้าบุคคลใดทำลายอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป บุคคลนั้นตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีก สถานที่เกิดของเหล่าสัตว์มี31ภูมิ การอุบัติขึ้นในภพใหม่ภูมิใหม่ของเหล่าสัตว์ ท่านแสดงไว้มี31แห่ง คือมีอยู่31ภูมิ ในสรรพสัตว์จะหมุนเวียนกันไป จากภูมินี้ไปสู่ภูมินั้น ในบรรดาภพภูมิต่างๆที่ท่านแสดงไว้นั้น ภูมิที่เป็นทุคติตายแล้วไปอุบัติเกิดขึ้น มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ท่านเรียกว่าอบายภูมิ การไปเกิดในอบายภูมินั้นคืออะไร คือตายแล้วต้องอุบัติเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ในภูมิทั้งสี่นี้เรามองเห็นเพียงภูมิเดียว คือเดรัจฉานภูมิที่เราไม่ปฏิเสธกัน ส่วนอีก3ภูมิเรามองไม่เห็น หลายๆท่านอาจคิดปฏิเสธว่าไม่มีก็ได้ แต่จะมีหรือไม่มีก็ตาม ที่แน่ๆเรามองเห็นแล้วหนึ่งภูมิ เป็นภูมิที่อุบัติขึ้นแล้ว ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ต่อจากนั้นก็เป็นสุคติภูมิ สุคติภูมิที่เรามองเห็นก็คือมนุษย์ มนุษย์ถือว่าเป็นสุคติ มีความสุขมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์ในอบายภูมิ ต่อจากนั้นก็เป็นเทวภูมิ พรหมภูมิ สูงสูงยิ่งขึ้นไปตามลำดับ การอุบัติขึ้น ในภูมิต่างๆ เกิดขึ้นด้วยอำนาจของอะไร พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเกิดด้วยอำนาจของกรรม กรรมเป็นผู้จำแนกแจกแจงให้สัตว์อุบัติขึ้นในภพภูมิต่างๆที่พระพุทธองค์แสดงว่า กัมมังสัตเตวิภัชติยทิทังหินัปปนีตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์คือให้เลวและประณีต สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมที่ท่านแสดงว่า กัมมุนาวัตตีโลโก แปลว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กุศลกรรมนำไปสู่สุคติ กุศลกรรมนำไปสู่ทุคติ การอุบัติขึ้นในภพภูมิต่างๆนั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรม กรรมดีและกรรมชั่วเป็นบุญเป็นบาปที่เราได้ทำเอาไว้ ที่เราเคยรู้มาที่เราเคยได้ยินได้ฟังกัน เรื่องของบุญเรื่องของบาปจิตเป็นบุญ บุญจะส่งผลไปสู่สุคติถ้าจิตเป็นบาปจะเป็นอกุศล บาปอกุศลจะส่งผลไปสู่ทุคติ พระพุทธเจ้าแสดงว่าจิตของบุคคลเป็นผู้นำไปสู่สุคติบ้างนำไปทุคติบ้าง รู้ได้อย่างไรว่าตายแล้วจะไปไหน ท่านให้ดูจิตถ้าจิตผ่องใสตายแล้วไปสู่สุคติ ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าจิตไม่ผ่องใสจิตใจขุ่นมัวตายแล้วไปสู่ทุคติ ท่านให้เราสังเกตจิตในเวลาใกล้ตาย ท่านทั้งหลายอยากรู้ว่าบุคคลตายแล้วไปไหน ให้สังเกตว่าคนที่ใกล้ตายนั้น จิตเศร้าหมองหรือผ่องใส ตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า จิตเตสังกลิเถทุคติปาติกังขา แปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ จิตเตอสังกลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ บุคคลเวลาใกล้จะตายนั้น กรรมจะทำหน้าที่ส่งผล คราวนี้ถ้ากรรมดีมีโอกาสส่งผลจิตของบุคคลนั้นก็จะผ่องใส ถ้ากรรมชั่วมีโอกาสส่งผลจิตของบุคคลนั้นก็จะขุ่นมัว ท่านจึงให้ระวังใจในขณะใกล้ตาย การเตรียมตัวก่อนตายก็คือตายอย่างไรจึงจะไม่ไปทุคติ คือเราตายแล้ว เราไม่ไปเกิดในทุคติตายแล้วไปสู่สุคติ การตายแล้วไปสู่สุคตินั้นก็ต้องระวังใจไม่ให้เศร้าหมอง ต้องทำใจให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างไรใจจะผ่องใส ใจของบุคคลเรานั้นจะผ่องใสก็ต้องมีการฝึก มีการอบรมฝึกจิตอบรมจิตอยู่บ่อยๆก็จะทำให้เรารู้เท่าทันเมื่อเรารู้เท่าทันจิตของเราก็จะไม่ขุ่นมัว ท่านทั้งหลายถามใจตัวเองว่า ถ้าวันนี้เราจะตาย กลัวตายไหม ความรู้สึกลึกๆกลัวหรือไม่กลัว ถ้ามีความกลัว ความกลัวจะเป็นปฏิฆะ ความกลัวเป็นโทสะ บุคคลตายไปเพราะความหวาดกลัว เพราะโทสะ คือความหวาดกลัวในความตาย ความกลัวจะนำเราไปสู่ทุกคติ แต่เมื่อเราถามใจตัวเองแล้ว ตอบว่าตายเป็นตาย ตายวันนี้ก็ตาย ตายพรุ่งนี้ก็ตาย มีความพร้อมที่จะตาย เมื่อพร้อมที่จะตาย ไม่อะไรอาวรณ์อะไรอะไรแล้ว เมื่อใจไม่หวั่นกลัว จิตก็จะผ่องใส ตายแล้วก็ไปสู่สุคติ